สวัสดีครับ มากอเซ็มจะเล่าให้ฟัง เรามาพูดถึงไอ้เจ้าของวลี FREEDOM หรือ จาดอนซานโชกันหน่อยครับ ช่วงนี้เป็นประเด็นหลายเรื่องเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นฟอร์มการเล่น ไม่ว่าจะเป็นการที่ไปคอมเมนต์ในรูปของมาคัสแรชฟอร์ด ตอนลงเล่นให้กับแอสตันวิลล่า จนแฟนๆ เริ่มเอื่อมละอา เริ่มจะบ่นกัน เริ่มจะ มึงยังรับเงินจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่นะ มึงไม่ควรทำแบบนี้นะ ถูกต้องเลย มึงไม่ควรทำแบบนั้น แล้วไม่ใช่เรื่องของมึงด้วย แต่ว่ามึงไปโผล่คอมเมนต์แบบนั้นทำให้ แฟนผีหลายๆคนเนี่ยเขาด่ากันด้วย ทัวร์มาลงกันด้วย ต้องบอกว่าไม่ใช่เพียงแต่จาดอนซานโช ที่ฟอร์ม drop ลงไป เกมรุกแต่ละคนเนี่ยของเชลซีเนี่ย drop กันหมดทุกตัว ถึงจะยิงกันได้บ้างแหละ แต่ว่าเล็กๆน้อยๆยิงกันลูกสองลูก จาดอนซานโช 12 เกม มีแอสซิสต์เดียว ส่วนเกมรุกคนอื่นก็อย่างเช่นนิโคลัสแจ็กสัน 15 เกมยิงไม่ได้เลย ปืนฝืด จบกันไม่ได้ แล้วทีนี้มาดูเนโต้ เนโต้ ยิงได้แค่ 2 ประตู 2 แอสซิสต์ มาดูเอเก้ยิงไป 7 ประตู 3 แอสซิสต์ ภาพรวมแต่ละคน ก็โอเค ดูดีกว่า จาดอนซานโชมีแค่เนโต้ ที่อาจจะน้อยกว่า จาดอนซานโชนิดหน่อย แต่พูดถึงการทำเกมหรือว่าการมีส่วนร่วมกับเกมเนี่ย ที่ผมกล่าวมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนิโคลัสแจ็กสัน เนโต้มาดูเอเก้จาดอนซานโช มีปัญหากันทั้งหมดเลย ไม่สามารถสร้างเกมรุกหรือว่าสร้างความแตกต่างให้กับทีมได้เลย ในยามที่จะทำเกมรุกขึ้นไป สร้างความแน่นอนให้ไม่ได้ แถมยิงกันไม่ได้ แอสซิสต์กันไม่ได้ เล่นกันไม่ได้ คือตอนเนี้ยเกมรุกทั้งทีมอ่ะมันมีปัญหาหมดเลย ยกเว้นโคพาเมอร์ โคพาเมอร์เนี่ย เขามีโอกาสที่จะเข้าทำของเขาอยู่ตลอดแหละ แต่ว่าเพื่อนนะมันยิงกันไม่ได้แค่นั้นเอง และบวกกับอีกเหตุผลที่ทำให้เกมรุกของเชลซีดูฝืดไปก็คือเอนโซ มาเรสกา เขา ไม่มีความคิดที่จะแก้เกมหรือว่ามีความคิด แต่ไม่สามารถทำได้ ไม่สามารถแก้เกมได้ ก็คือ จะดันพวกวิงแบ็กหรือว่าแบ็กซ้ายแบ็กขวาเนี่ยเข้าหุบเข้าไปยืนตรงกลาง แล้วก็อาศัย invert เล่นกันแทงบอลให้ตรงกลาง แต่ ริมเส้นน่ะ พอมันไม่ค่อยได้บอลน่ะการสร้างโอกาสที่จะทำประตูมันน้อย ถามว่า invert มันดีไหมมันดีแหละแต่ว่าคุณต้องยืดหยุ่นบ้างไม่ใช่ว่ากูจะมีแต่แผนเดียวจะใส่โปรแกรมให้กับนักเตะอย่างเดียวว่า มึงจะเล่นแผนนี้แผนนี้แผนนี้แล้วทีเนี้ยคู่แข่งของ premierleague อะที่เจอกับเชลซีเขาจับทางได้หมดว่าเอนโซมาเรสกาจะมาทางไหนบางนัดก็เอาลิสเจมหรือว่ากุตโต้ไปยืน invert เข้าไปตรงกลางเขาก็จับทางได้แล้วเขาบีบตรงกลางไม่ให้จ่ายบอลจ่ายออกข้างพอจ่ายออกข้างปุ๊บเขาก็เทไปประคองประคองให้มึงเล่นกันยากแต่ถ้าสมมุติเอา มาร์คคูคูเรย่า invert เข้าไปอ่ะมันจะรู้สึกว่าดูดีมีมิติมากกว่าคือมาร์คคูคูเรย่าเขาจะขึ้นไปเล่นกับจาดอนซานโชอยู่ตลอด แต่พอเป็นแบ็คขวาเนี่ยกุตโต้หรือว่าลิเจมเนี่ยหุบเข้าไปเนี่ยกลายเป็นว่า ทำอะไรกันไม่ได้เลยทำไม่ได้ มาร์คคูคูเรย่าก็ถอยลงมายืนหลังสามเวลาบิวอัพเกม ทีเนี้ยมันก็ไม่มีตัวที่ไปเล่นกับจาดอนซานโชพอไม่มีตัวไปเล่นกับจาดอนซานโชเสร็จปุ๊บทำไงอ่ะ มันก็เงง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 เลี้ยงจี้เลี้ยงจี้เขาก็จับทางได้หมด ดักบอลอะไรบอลเนี่ยอันนี้ก็คืออีกเหตุผลหนึ่งที่ จาดอนซานโชไม่สามารถ สร้างความแตกต่างหรือ ทำฟอร์มให้มันกลับมาดีเหมือนต้นฤดูกาลที่มาตอนแรกๆแต่ฝั่งขวาเนโต้ก็เช่นกัน ถ้าลิสเจมหรือกุตโต้เนี่ยหุบเข้ามายืนตรงกลางอ่ะ เนโต้แม่งโดดเดี่ยวเลย ไม่มีตัวแบบ วิ่งอ้อมหลังแตะบอลให้เปิดเข้าไปด้านในไม่มีตัวมาเล่นด้วยกัน เหมือนกับจาดอนซานโชเลย เพราะว่าเอนโซมาเรสกาจะเอาแต่แผน invert อย่างเดียว ไม่มีความยืดหยุ่นบางเกมเนี่ย โดนเขานำก่อนหรือว่าเสมอต้องการเอาประตูเนี่ย ริมเส้นเนี่ยมันสำคัญมากนะยัดเข้าไปก่อนยัดเข้าไปก่อนเพราะว่าตรงกลางอ่ะเขาจับทางได้แล้ว เล่นเล่นมาครึ่งแรกครึ่งหลังต้นครึ่งหลังเนี่ยรู้ว่าตรงกลางเจาะไม่ได้แล้วคุณควรจะเปลี่ยนแผนการเล่น ให้มันหลากหลายมากกว่านี้เพื่อที่จะเอาประตูคืนแต่ว่า ก็ยังเล่นเหมือนเดิมโดนโต้กลับก็หลุดทั้งแผงหลังสามก็วิ่งกันลงไม่ทัน นั่นแหละครับ ก็ มันก็ไม่ใช่จาดอนซานโชคนเดียวที่ ฟอร์ม drop ลงไป เกมรุกทุกตัวของเชลซีก็ drop ลงไปทั้งหมดแต่ที่เขามาเพ่งเล็ง จาดอนซานโช คนเดียวก็เพราะว่า มึงไป freedom แฟนผีเขาหมั่นไส้ แล้วบวกกับผลงานมึงไม่ดีอีก นั่นแหละครับแหม ของดี United ตอนนี้จะกลายเป็น ของเหลือของ United หรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่าอีก 14 นัดที่เหลือของ พรีเมียร์ลีก จาดอนซานโชจะทำให้เห็นได้ไหมว่า คุณยังมีดีอะไรอยู่